เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่เปิดตัวมาอย่างสวยงามเรตติ้งดีนักแสดงนำก็เลิศค่ะสำหรับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอ ที่ได้ทางด้านคุณโบเมลดา คุณเจมส์จิรายุ แล้วก็คุณไอซ์พาริสค่ะ มารับหน้าที่เป็นนักแสดงนำแต่ล่าสุดกลับต้องบอกว่ามันมีดราม่าทัวร์ลงฉ่ำแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องโลกหมุนรอบเธอ EP สิบแปด ค่ะเมื่อตัวละครอย่างตะวันที่รับบทโดยคุณโบเมลดา และมานะค่ะที่รับบทโดยคุณเจมส์จิรายุ แอบมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งค่ะหลังจากที่ทางด้านตะวันเนี่ยได้แต่งงานกับคุณพอค่ะซึ่งเป็นคุณเกตวรินทร์ค่ะทำงานเอางานนี้ค่ะต้องบอกว่าทัวร์ลงหนักมากเพราะว่าเป็นการปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปและผิดศีลธรรมอย่างมากค่ะซึ่งเราบอกว่าเรื่องนี้ค่ะคนไทยรับไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าตัวละครเนี่ยไม่สามารถแยกแยะความผิดชอบชั่วดีได้ทำให้ภาพลักษณ์ของพระนางเองเนี่ยเสียหายจนถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนดูอย่างหนักเลยค่ะงานนี้ซึ่งทำเอาแฮชแท็กโลกหมุนรอบเธอ EP สิบแปด เนี่ยเรียกได้ว่าติด เทรนด์ X ไปเลยค่ะโดยมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายซึ่งเราได้นำคอมเมนต์บางส่วนจากชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยค่ะว่านักแสดงอ่ะเล่นดีมากนะไม่ติดเลยสักคนแต่บทคือพังแบบพังทลายฉันก็คือเปิดดูทุก อี พี แต่เริ่มเอะตั้งแต่เอาเจมมาขายพวกฉากถอดเสื้อและบทที่ต้องไป เอส เอ็ม กับนัทคือมาเอาอะไรมันไม่จำเป็นต้องมีเลยยิ่ง อี พี นี้คือไม่ได้ไม่ได้เลยสรุปเลิกทำใจไม่ไหวไม่ดูแล้วส่วนอีกรายค่ะเขาก็บอกว่าเขาจะรู้หรือยังว่าที่ละครไทยมันวิกฤตขนาดนี้เนี่ยก็เพราะบทนั่นแหละบทเหมือนละครยุคสิบปีที่แล้วไม่แปลกหรอกเขาจะหนีไปดูซีรีส์ต่างประเทศกันหมดและอีกรายค่ะก็บอกว่าเขาก็ออกข่าวกันทุกวันโหนกระแสเอาเคสที่ถูกนอกใจมาพูดคุยตลอดว่ามันแย่แค่ไหนแต่ละครเอาเรื่องนี้มาทำเป็นเลิฟซีนพระนางหาโมเมนต์อะไรไม่รู้คือชีวิตจริงมันพังไปหมดค่ะชีวิตคู่ครอบครัวลูกไม่มีความโรแมนติกใดๆทั้งนั้นงงว่าผ่านมาจนอ่อนแอได้ยังไงก็ว่าค่ะทำไมติดเทรนปกติไม่เคยติดเพราะบทบงเขียนมาได้ยังไงตั้งแต่เด็กถอดชุดเล่นน้ำกันโตมาก็ยังถอดไอซีนแอบดูก็ด้วยยันมาเป็นชู้เสียดายฝีมือนักแสดงแอนทองควรเป็นแค่นักแสดงอย่าเป็นผู้จัดอีกเลยกี่เรื่องก็บทบงเรียกได้ว่างานนี้ค่ะมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์